โอ้ย ตอนแรกว่าสิบ่กินข้าวแลงแหม อยากกินอีหยังสดแบบส้มๆเปรี้ยวๆแหม ลองคอก็เลยต้มปลาทูแหม ต้มแบบ ตามสูตรเจ้าของเนาะที่เจ้าของเฮ็ดได้แหม นี่ปลาร้าสับหมู่ซื้อมาฝากจากเมืองไทยเพิ่นเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยข้าวกินแค่นี้ล่ะ กินหลายก็กินบ่หมดบ่ถนัดเฮ็ดคลิปกินคือเพิ่นเพราะว่ากินของหลากหลายคือเขาเจ้าเพิ่นบ่เป็น กินได้ตามที่เจ้าของอันกินแค่นี้ล่ะบ่ถนัดเฮ็ดคลิปกินบ่ถนัดเฮ็ดคลิปแต่งหน้าหยังเพิ่นนะแบบว่า ถนัดแบบว่าชอบถ่ายรูป เวลาเราออกไปหันไปนี่ เออ แบบว่า อยากถ่ายเก็บไว้อะช่วงที่ว่าเราอยู่อัน อังกฤษเนาะอยู่กับแฟนอยู่อังกฤษเราก็อยากถ่ายไว้ อยากถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเห็นว่า เออ ลงเฟซบุ๊กยังมีชีวิตอยู่เด้อจังซี่แหม เนี่ยบ่ได้ชีวิตกะ ธรรมดาคือบ้านๆเฮาอยู่เมืองไทยจังไดก็อยู่จังซั่นนะเฮาบ่ได้แบบว่าสิต้องไปแบบ อันอิหยังก็กินแตกต่างอยู่จังซี่นะอยู่กะ เมืองไทยอยู่จังใดก็อยู่จังซั่นล่ะค่ะอยู่แบบชีวิตก็ใช้ชีวิตง่ายๆ พอเพียง